นี่นะครับอันนี้เป็นงานตัวอย่างนะครับ สามารถทำเป็นที่จุดไฟก็ได้นะครับ หรือเป็นที่ช็อตยุงนะทำเป็นเครื่องใหญ่อย่างเงี้ย แล้วก็ไฟจะแรงกว่าปกตินะครับ ตัวนี้สามารถไป DIY ได้นะครับ นี่นะครับ งานตัวอย่างนะครับ สามารถ DIY ได้นะครับ ดูในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ตามที่เพื่อนๆขอมานะ ที่บอกอยากให้ผมทำตั้งแต่แรกเลยนะครับ วันนี้มาทำให้ดูนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวแปลงไฟนะครับ จาก 3.7 โวลต์แปลงเป็นกระแสสูงนะครับ ตัวนี้ลังถ่านนะครับลังถ่าน 18650 แล้วก็ถ่าน 18650 นะครับ แล้วก็ตัวโมดูลนะครับ โมดูล 3.7 โวลต์ ตัวนี้ก็มี BMS ในตัวนะครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็สวิตช์จิ๋วตัวนี้ โอเค เรามาเริ่มประกอบกันก่อนเลย อุปกรณ์ก็มีประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ท่อเดี๋ยวผมจะมาปิดด้านบนร้อยสายออกมานะครับ แล้วก็ ลวด ตัวนี้เป็นลวดแข็งนะ เป็นเหมือนตะปูผมก็จะมาต่อด้านหน้านะครับ ให้เป็นเขี้ยว ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค มาเริ่มต่อ เดี๋ยวต่อตัวนี้กันก่อน แปะเสร็จแล้วครับ แปะตัวนี้เพื่อชาร์จนะครับ เราได้ไม่ต้องเอาถ่านออกมานะ ไม่ต้องมาชาร์จด้านนอกนะครับ เราสามารถชาร์จที่ตัวได้เลย ก็แปะเข้าได้เลยสำหรับตัวนี้ผมเอาไม่ได้ใช้กล่องไม่ได้อะไรนะ ถ้าเราอยากทำสวยๆ เราสามารถใช้กล่องหรือใช้ท่อก็ได้นะครับ เอาเป็นท่อยัดใส่ท่อก็ได้ หรือทำเป็นกล่องเล็กๆนะครับ หากล่องเล็กๆ แต่นี่ผมทำแบบตัวเปลือยเลย ตัวเปลือยนะครับเอาแบบง่ายๆนะ ผมทำแบบง่ายๆนะ แล้วสำหรับท่านอื่นนะครับ ก็ไป DIY กันเอานะครับ ว่าจะทำแบบไหนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาตอนนั้นไม่กี่ตังค์นะครับ ไม่กี่บาทนะ ประมาณ 50-60 บาท จำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะอยู่ประมาณเรทนี้แหละ ตั้งแต่ 40 กว่าบาทถึง 50 กว่าบาทเนี่ย อยู่ประมาณ ตัวนี้อันนี้ก็ประมาณ 5-6 บาท ส่วนมากผมจะสั่งนิยมของสั่งจากจีนนะ ถ้าในไทยก็อาจจะราคาสูงนิดนึง แต่ถ้าใครรอได้นะครับ ไม่รีบนะ ก็สั่งจากจีน อย่างนี้จากจีนตัว 5 บาท 6 บาท ปุ่มนี้ก็ขายมาเป็นแผงนะ แต่ตัวเนี้ยผมเอาตัวเก่ามานะ งัดตัวเก่ามาใช้ ก็เป็นสวิตช์ตัดต่อเฉยธรรมดาไม่มีอะไร เริ่มร้อนนะครับ เริ่มร้อนแล้วก็มาติดกาว ติดไปเลยนะครับ พอมันเป็นเนี่ยเห็นนะ มันไม่ได้เป็นกลมฝั่งเนี่ยกลมฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันคล้ายๆครึ่งวงกลม เราก็สามารถติดอย่างนี้ได้เลย ตัวโมดูลนะครับ ตัวนี้ ตัวชาร์จพูดง่ายๆเลือกตัวชาร์จแล้วกัน อย่างนี้นะครับ ก็มาแปะเอานะครับบีบไป ดูใกล้ๆเห็นไหมครับตัว B นี่คือต่อเข้าแบตนะครับ ต่อเข้ารังถ่านของเรา นี่ตัว out บวก เอาลบก็คือต่อไปใช้งานนะครับ เวลาชาร์จไฟเข้าใช้พวกหัวชาร์จมือถือทั่วไปตัวนี้มัน Type C นะครับจะ มันก็มีหลาย Type อ่ะว่าจะอะไร USB อะไรมีหมดนะครับอยู่ที่เราเลือกจะใช้นะ เวลาต่อนี่นะ รังถ่านบวกนะครับแดงบวกนะต่อเข้าบวกตรงนี้ สีดำจากรังถ่านลบ ก็มาต่อเข้าตรงนี้ แล้วสายนะครับ ตัวนี้ เราก็มาต่อเข้ากับลบนะครับ เขียวเข้ากับลบตัวนี้ด้านล่างเอาออกและตัวแดง ถ้าต่อเข้าตรงๆเนี้ยไม่มีสวิตช์ก็คือใส่ถ่านปุ๊บทำงานเลย แต่เราต้องการกดปิดกดเปิดนะครับเราก็จะเอาสวิตช์นี้ เราเอาบวกต่อผ่านสวิตช์เส้นหนึ่งแล้วหาสายไฟอีกเส้นหนึ่งเข้าตรงนี้ไม่ยากเลยนะครับ มาต่อกันนะครับเบื้องต้นนะปลายสายถ้าจะเอาง่ายๆนะครับเราต้องบัดกรี ตะกั่วนิดนึงก่อนนะครับ มันจะง่าย เวลาเชื่อมต่อเชื่อมอะไรพวกนี้จะง่ายนะครับ แล้วปอกปลายสายเสร็จนะครับ ก็ใช้น้ำยาประสานจุ่มไป ทุกอันเลย เพราะถ้าไปเชื่อมโดยตรงนะครับบางทีเดี๋ยวมันร้อนเกินนะ ถ้าร้อนเกินเดี๋ยวบอร์ดมันมีปัญหา เราก็ทำการตะกั่วก่อน บัดกรีตะกั่วเข้าที่สายไฟครับไปปลายสายไฟก่อน นะติดหน่อยๆเราก็ทำทุกอันเลย นี่นะครับให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะเห็นไหม B นี่เท่ากับแบตนะครับแบตเตอรี่นะ ข้างนอกเอาบวกเอาลบ แล้วก็ต่อเลย สายเดี๋ยวค่อยมาเก็บที่หลังนะครับ แบตเตอรี่สีแดงคือบวกนะครับ โอเค เราก็ดูนะระวังมันช็อตกันเพราะมันขั้วมันใกล้กัน บวกนะครับอันนี้ก็มาลบ แบตเตอรี่ โอเคสายเราค่อยเก็บที่หลัง คราวนี้ก็ เอาออกนะครับแต่เป็นลบ หัวลบ อย่างนี้บอกเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะเก็บรายละเอียดสายทีหลัง ต่อไปก่อน จริงๆทำมันก็ไม่ยากนะครับมันแต่เวลาถ่ายอย่างเงี้ย มันติดกล้องมันเลยดูยากนิดนึง แต่จริงๆทำไม่ยาก คร่าวๆจะประมาณนี้ คราวนี้ก็สายตัวนี้นะครับ ถ้าต่อเข้าตรงนี้เลยมันก็จะจ่ายไฟโดดเลยเราเลยต้องมีสวิตช์นะครับสวิตช์เข้ามาตัวนี้ เดี๋ยวผมจะติดไว้ตรงด้านหลังนะเวลามือจับอย่างเงี้ย จับเงี้ยมือก็จะจับอยู่ด้านหลังนี้ แล้วก็พัดกีก่อน โอเค ต่อแล้ว แล้วก็สายอีกสายหนึ่งมาต่อ มาลองวัดให้ดูนะครับ มิเตอร์ นะครับ กดปุ่มนะ มิเตอร์มันไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มมันจะไว นะ กดปุ๊บก็ไฟก็จ่ายนะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวสายเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วแต่เราเลยจะจับไงก็ได้หรือถ้าเอาแบบสวยงามก็มาอยู่กระจุกข้างๆเหมือนกัน อะไรก็ว่าไป เดี๋ยวเก็บสายไปพร้อมกันก็อยู่ข้างๆนี้เลย นี่นะครับหลังจากเราต่อนะปุ่มไว้ตรงนี้แล้วกันแต่แรกจงใจจะไว้ตรงนี้ได้จับเอาใกล้ๆสายแล้วกันได้เก็บสวยๆหน่อยจับนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็สายเก็บงี้ ค่อยๆเก็บนะ แล้วก็หยอดกาวร้อนนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเก็บไป เก็บสายคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ก็ชาร์จแบตได้อะไรได้ กดปุ่มตรงนี้ จับก็พอดีมือนะครับ เนี่ยตรงหัวนี่เดี๋ยวผมจะตรงนี้เจาะรูสองสายสายออกมานี่ครอบไว้ มันจะได้ห่างมือหน่อยนะจริงๆทำติดๆก็ได้แต่มันใกล้มือไปนิดนึงผมก็เลยจะต่อให้มันห่างมือมานิดนึง ต่อด้านหัวนะครับออกมา แล้วก็จะตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะลนไฟนะครับลนไฟแล้วก็เจาะเข้าไป มันก็จะเป็นนี่คล้ายๆคล้ายๆตัวด้วง เป็นง่ามนะครับ เป็นเขาออกมาอย่างนี้ นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำไปเรียบร้อยแล้ว เอาลนไฟนะครับ แล้วก็เจาะ แล้วตรงนี้รูก็เจาะนะครับ เพื่อเอาสายขึ้นมา แล้วก็สายขึ้นมาเลยนะครับ แล้วค่อยไปปอกสายกัน สายขึ้นมานี่ประมาณนี้ ที่บอกนะมันได้ไม่ใกล้มือนะครับ มันได้ห่างมือนิดนึง เพราะถ้าไม่ใส่หัวนี้มันจะอยู่ใกล้มือเลย เผื่อมือไปพลาดไปโดนนะครับ อย่างนี้นิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวเรากาวยึดนะครับ กาวร้อนติด แล้วค่อยมาพันด้านบน ปอกสายไฟครับ ปอกสายไฟแล้วก็พัน แล้วก็บัดกรี ถ้าแน่นๆก็บัดกรีเลยนะ พันเป็นรอบเลย แล้วก็บัดกรี โอเค ติดแล้วนะครับ ติดแล้ว ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน อันนี้ปล่อยสายให้มันยาวนิดนึงนะครับ เราตัดสั้นเกินเผื่อมันมีอะไรผิดพลาด ติดเรียบร้อย ติดแน่นเรียบร้อย อันนี้ก็มาหยอดกาวด้านในเพื่อติด แล้วก็ดูมุมนะครับ เราต้องการมุมไหนนะ โอเค กาวเริ่มร้อนแล้วนะครับ ผมก็จะหยอดด้านในด้วย หยอดขอบๆด้านในนิดนึง แล้วก็หยอดตัวนี้ วางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวค่อยแต่งเอา อันนี้ก็รอเย็นนะครับ เป็นอันเสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ ใครจะทำใส่กล่องใส่กระบอกอะไรได้เลยนะครับ นี่แค่นี้ แถมชาร์จในตัวด้วย เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวรอมันเย็นตัวก่อนนะ ผมมาเทสให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูเทสกัน นี่เนี่ยหลังจากเย็นตัวแล้วนะครับ โอเค มาใส่ถ่านดู แล้วก็ดูขั้วให้ดีนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับดู แรงสะใจนะครับ เดี๋ยวมาลองชาร์จให้เพื่อนๆดูกันบ้างนะครับ Type C นะดูชาร์จนะ นี่นะชาร์จเข้าเป็นสีแดงถ้าชาร์จเต็มจะเป็นสีเขียวนะครับ ใช้ได้ในตัวเลย ทำเองง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะ สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการ DIY นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ